ครับ สวัสดีค่ำคืนของวัน อาทิตย์ที่ 16 มีนาคม 2568 นะครับ วันนี้พามาชม เพชรบ้านนา <laughs> ช่วงนี้ก็เพชรบ้านนาเยอะหน่อยเนาะ เตรียมนะครับนานแล้วนะฮะ เตรียมย้ายบ้านเป็นไม้ของคุณพี่ลูกค้าประจำท่านหนึ่งนะครับ ไม้ฟอร์มเนี่ยเพชรบ้านนาเขาจะสร้างฟอร์มเขาเองนะ สไตล์ของผมก็คือทำให้อ้วนๆ สังเกตว่าตอนเล็กๆเขาก็ แทงกลีบคล้ายๆรากตะขาบนะครับ แต่เราก็เบรกที่ปลาย เพื่อให้เขา อ้วนแล้วก็ มาเล่นรากฝอยเอาส่วนกิ่งของเขา เขาก็ สร้างฟอร์มของเขาเองนะเพชรบ้านนา ต้นนี้นะครับต้นนี้ ปิดไปที่ 5,500 นะครับราคารวมส่ง ทำไมถึง 5,500 ให้ดูนะฮะให้ดูความ กลม ความลงตัวทุกด้านนะครับเดี๋ยวดู นี่นะครับ ไปเล่นรากฝอยให้มันรอบต้นเอานะฮะรากตรงนี้เส้นเล่นได้ ดูฝั่งนี้นะ กิ่งเมนกิ่งนี้นะครับกิ่งเมน ดูรถเข็นผมเอานะครับเต็มรถเข็นนะ นี่ดูฟอร์มด้านนี้โอ้โห อ้วนกลมเป็นถังเบียร์เลย <laughs> เป็นแจกันนะฮะ รถเข็นนะครับ เต็มรถเข็นเลยนะ ถ้าขึ้นกระถาง80แป๊บเดียวนะครับโตแน่นอน ถ้าโตขึ้นกระถางเมตรขึ้นไปก็ ราคาก็ไม่อยู่หลักพันนะฮะต่ำๆก็ 20,000 อัพนะฮะแล้วก็ดูฟอร์มแบบนี้ ไม่มีนะครับ จริงๆก็ไม่ได้ว่าขายนะตอนนี้พอดีคุณพี่ ทักมาผมก็เปิดราคาไปเลยราคาถือว่า ก็แรงอยู่แต่ลูกค้าสู้ราคานะครับก็ต้องปล่อยไป ทั้งที่ก็เสียดายนะ จะไปหาฟอร์มอ้วนๆแบบนี้ มาทำแทนทำคืนก็ไม่รู้ว่าจะได้ตอนไหน ไม้ไซส์นี้ก็ 8-10 ปีขึ้นนะครับหรืออาจจะเยอะกว่านั้นกว่าจะได้เนาะ ไฟก็ดับแล้วนะครับ นี่นะฮะกิ่ง เอา ทีนี้ ไม้แบบเนี้ย ถามว่าแพ็คยากไหม โอกาสที่กิ่งจะหักเยอะมากนะครับ ผมพามาดู ตอนนี้แบตผมเหลือน้อยนะ แบบนี้ทำไงนะฮะ แบบนี้ทำไงนะครับ ถ้าผมซื้อจากสวนอื่น ผมไม่กล้านะ ผมเชื่อว่าร้อยทั้งร้อยต้องมีหัก ส่วนผมก็ไม่แน่ แต่จะพยายามให้หักน้อยที่สุด วันที่แพ็คนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูว่าการแพ็คไม้ไซส์ใหญ่ขนาดนี้แล้วเป็นเพชรบ้านนาที่กิ่งย้อยๆ กิ่งพร้อมที่จะหักได้ทุกเมื่อเพราะมันเปราะเนาะเพชรบ้านนา ผมจะมีวิธีการแพ็คอย่างไรนะครับ ยังไงก็ คอยติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ